สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบิดคำสิเว้าบ่าวลาวเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาหดสวนพี่น้อง นี่คือทางหลังก็เป็นผัก ผักบัวผักหอมที่เราปลูกไว้เนาะ จั่งใดพี่น้องสภาพอากาศเนาะ แบบว่าอยู่ชนบทในอยู่สปป.ลาวนี่รู้สึกว่ายามมื้อเช้ามีหมอกแล้วก็ยังเย็นอยู่พี่น้องเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ดูแลสุขภาพเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็นก็อาจจะแบบว่าเฮ็ดให้แบบว่าบ่สบายได้พี่น้อง มื้อนี้ก็ก็ลงมาหดคนเดียวเนาะ เพราะว่าพอดีอั่นเมียก็ยากลูกนะพี่น้อง เราก็ต้องมาหดคนเดียว แต่ว่าลูกก็ยังบ่ทันใหญ่ก็เลยลงมาบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ที่ในสวนเนาะ แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งแบบว่า อาชีพอยู่ลาวที่แบบว่าพอหาเงินได้นะพี่น้อง ก็มีอยู่สองไอ้อาชีพพี่น้องหลักๆเนาะ คือปลูกหมากพริกปลูกหมากเผ็ดนั่นแหละพี่น้อง ปลูกผักแล้วก็ปลูกมันพี่น้อง ที่สามารถแบบว่าพอสิแบบว่า ไอ้หาเงินได้แหน่พอได้แก้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่ทางหลังนี่มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ในสวนพี่น้องเนาะ พอดีตะเว็นก็สิขึ้นแล้วพี่น้อง อากาศหนาวพี่น้อง เราก็สิลงมาหดสวนแบบว่า ไอ้ สวยแหน่เนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็นหั้นเดะ หน้าร้อนพู้นแหล้วสิลงมาแต่เช้าพี่น้อง มันจึงสิแล้วไวเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนผักเราพี่น้องที่เราปลูกเนาะ เราลงมาหดคนเดียวเพราะว่าเมียก็ยากลูก ลูกก็ยังน้อยหั้นนะพี่น้อง ก็เลยแบบลงมาหด ไอ้ผู้เดียว อันนี้คือแบบว่าบ่ได้ปลูกขายเนาะ สำหรับไอ้ครอบครัวเราก็คือแบบว่า เราปลูกพอได้กินพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อเขาเนาะ ว่าถ้าเกิดว่า บ่ได้ไปหาเงินที่ประเทศไทยก็อาจจะแบบ ปลูกขายเนาะ ปีหน้าพู้นแหละพี่น้อง บางทีอาจจะบ่ได้ไป บางทีอาจจะได้ไป เพราะว่าลูกใหญ่แล้วก็อาจจะได้ไปหาเงินอยู่ที่ ประเทศไทยก็อาจจะได้แบบบ่ได้ปลูกเนาะ ถ้าเกิดว่าเรา บ่ได้ไปประเทศไทยนี่ก็คือแบบว่า ก็ต้องมาปลูกหมากไอ้พริกขายพี่น้อง ปลูกผักปลูกหยังขายเนาะ พอแบบว่าได้ค่าไฟค่าหยังหั้นนะ หรือว่าอยู่ซื่อซื่อบ้านเรามันก็ส่ำบ้านเราหั้นแหละพี่น้อง มันแบบว่า คือสิอธิบายจั่งใดอะมันแบบว่ามันบ่คือแบบว่าอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ มันหาเงินยากอยู่บ้านเฮาพี่น้องบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังเนาะ อีกอย่างเฮาบ่มีบ่มีที่ดินพี่น้องแบบว่าปลูกมันปลูกหยังคือเขาเด้ คนอื่นเขามีที่มีหยังเขาเจ้าก็ปลูกมันเขาเจ้าก็ปีหนึ่งเขาเจ้าก็ได้รับแบบว่าบางคนก็เป็นแสนบาทพี่น้องปลูกมันปลูกหยังเนาะ คือแบบว่าใกล้ๆเถียงนาน้อยเฮาหั้นแหละเขาเจ้าปลูกก็ปีหนึ่งเขาเจ้าก็ได้หลายหมื่นบาทอยู่พี่น้อง เอ่อมันเป็นแบบที่ใหญ่เด้ ส่วนเฮาแบบบ่มีที่พี่น้องเฮาก็สิปลูกผักปลูกหยังเนาะ อันนี้คือแบบมีอยู่สองสามเจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอีกไอ้เจ้าของหนึ่งเนาะ เขาเจ้าปลูกขายอันนี้พี่น้อง อันนี้ปลูกขายเนาะนี่จะปลูกขายเขาจะปลูกหลายผู้ผู้ผู้ปลูกหลายขนาดพี่น้องพี่พี่จะปลูกขายเนาะเพราะว่าแล้วแต่บางคนไอ้หดเก่งพี่น้องก็ปลูกหลายเนาะส่วนเฮาแบบเฮาหดบ่เก่งพี่น้องก็แบบอย่างอีกอย่างเฮาก็แบบว่ายากลูกแน่หั้นนะอันนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนี่กำลังกำลังงามอันนี้กำลังขึ้นพี่น้องก็อยู่ลาวก็มีอยู่สองอาชีพหลักๆเนาะที่จะสามารถแบบพอแบบหาเงินได้แน่พอได้แก้แน่ค่าไฟค่าหยังค่าอยู่ค่ากินน่ะนะพี่น้องมันก็พอได้แก้ก็ดีกว่าเฮาก็อยู่ซื่อๆเนาะเพราะว่าอยู่ซื่อมันก็บ่มีหยังเฮ็ดแหล้วบ้านเฮาเนาะจึงหาใช้หั้นนะก็คืออาชีพหลักๆคือปลูกผักปลูกหยังแล้วก็ปลูกมันพี่น้องหลักๆเลยเนาะคือสองอาชีพนี่แหละสิพอจะแบบว่าเฮ็ดให้คนลาวตามชนบทนี่พอมีเงินแหน่พอได้แก้แหน่พี่น้องแต่ละปีเนาะก็สิแบบนี้แหละชีวิตคนบ้านนอกเฮาเนาะชนบทอยู่ลาวพี่น้องบางคนก็หนีจากบ้านจากช่องเลยพี่น้องแบบบ่อยากเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนหั้นนะบางคนนะก็ไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยพู้นแหละเนาะวัยรุ่นหนุ่มสาวก็ได้ มันบ้านเฮามันบ่ฮู้บ่อนหาพี่น้องเอ้ยใครแน่แต่ว่าน้ำหดนี่มันบ่ไกลพี่น้องน้ำหดมันใกล้ๆเนาะนี่คือน้ำหดนี่คือเฮาหาบไปหดเลยพี่น้องบ่ได้ใส่ไดใส่หยังเนาะแต่ละคนก็จะต้องหาบไปหดเหมือนคนสมัยก่อนแหละหาบไปหดตามแบบว่าอันของแต่ละคนหาบเฮาก็ได้หาบแต่ละมื้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นน้ำเนาะน้ำหนองมันอยู่กลางไร่นาพี่เด้อพี่น้องมันกลางนาพี่เนาะมันบ่ได้ใกล้เถียงนาน้อยเฮาถ้าแม่นมันใกล้เถียงนาน้อยเฮาเฮามีไผอยู่เฮาต่อไผลงมาก็ได้อันนี้มันไกลพุพี่น้องเถียงนาน้อยเฮาเลยเถียงนาไปอีกพี่น้องเลยเถียงขาวๆหลังกะสีน่ะอีกไปอีกพุต่อมาต่อไผมาเป็นไปบ่ได้มันสายไฟมันไกลเนาะกลางค่ำกลางคืนมาเขาแล้วสิลักสายไฟพี่น้องมันต่อมาบ่ได้เนาะมันไกลอีกอย่างถ้าเกิดว่าเฮาใช้ไฟมันก็เปลืองพี่น้องเฮาหดเอาดีกว่าหดเอาแต่ตอนนี้มันก็หดมันก็บ่ใช้น้ำบ่หลายพี่น้องเพราะว่ามันก็ยังน้อยอยู่เด้พู้นแหละมันใหญ่พู้นแหละพี่น้องเอ้ยมันใหญ่พู้นแหละมันจั่งสิแบบว่ามันจั่งสิเปลืองน้ำเนาะตอนนี้มันยังบ่เปลืองน้ำปกติคนปลูกหลายพี่น้องอันนี้เขาเจ้าปรับที่นาเขาเจ้าเนาะ ปกติเขาเจ้าปลูกคนปลูกหลายหลายแต่ว่าต่างคนก็ต่างไปเฮ็ดอยู่นาไผนามันหั้นนะพี่น้องเพราะว่าการเฮ็ดสวนนี่มันเฮ็ดให้ข้าวงามเนาะเวลาเราให้ปลูกข้าวปลูกหยังมันสิงามถ้าเกิดว่าผู้ใดแบบว่าเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนใส่นาเจ้าของหั้นนะมันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้คนแบบปลูกน้อยปกติมันเต็มเบิดแถวนี้พี่น้องคนสิปลูกหลายอึ้นๆอยู่เนาะแต่บาดนี้เอ้ยแบบพอแบบว่าผู้ใดก็อยากให้นาเจ้าของงามก็ไปหาแบบว่าไปหาอันปลูกในนาเจ้าของเพราะว่ามันเวลาเราปลูกข้าวปลูกหยังแล้วมันสิงามเด้ถ้าเราขนฝุ่นขนหยังมาใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่บักพริกกำลังงามพี่น้องพริกกำลังเขียวนะกำลังเขียวงามเลยแหละพริกเวลามันใหญ่นะมันสิเปลืองพี่น้องอันนี้เป็นผักบัวเนาะต้นหอมแหละพี่น้องเราก็สิมีปลูกไอ้ผักบ้งผักหยังพี่น้องแล้วก็หมากถั่วเนาะที่เราปลูกพอได้กินพี่น้องบ่ได้ปลูกหลายดอกเรารดคนเดียวหั้นเดะเพราะเมียก็บ่ว่างเนาะพี่น้องส่วนหลายก็เอาลูกเนาะลูกก็ยังน้อยยังบ่ใหญ่หั้นเดะปีนี้คนปลูกบ่ค่อยหลายปกติปลูกหลายพี่น้องก็คืออย่างที่เราเว้าต่างคนก็ต่างไปเฮ็ดอยู่นาไผนามันเนาะไผก็อยากให้ข้าวผู้ใดงามบัดนี้เวลาปลูกข้าวนี่ข้าวแถวนี้มันล้มเบิดพี่น้องคลิปที่เราเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะแบบข้าวมันล้มเบิดแถวนี้มันงามบัดนี้มันมีฝุ่นมีหยังมันงามบาดนี้นั่นแหละพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในสวนเนาะแบบว่าคนชนบทลาวก็อาชีพหลักๆก็คือมีอยู่สองอย่างพี่น้องที่สามารถแบบว่าพอได้แก้เนาะพอได้หาเงินได้นี่หั้นนะก็คือหนึ่งก็คือแบบว่าปลูกหมากพริกพี่น้องปลูกหมากพริกขายเนาะบางคนปลูกหลายเด้พี่น้องได้เงินหลายอยู่เด้เนาะเราตากแห้งเราจะค่อยขายเด้บางคนก็แบบปลูกมันผู้ใดมีที่หลายก็ปลูกมันก็ได้พี่น้องปลูกมันเนาะเอ้าเราก็สิแบบขึ้นไปแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยหดหัวหดสวนแล้วก็ได้เนาะจั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องฝากพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดกระดิ่งให้นำเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องตะเว็นขึ้นแล้วสบายดีสวัสดีครับผม